ได้เวลาเชื่อมต่อความ Max Three, two, one. ใหม่ Yamaha N-Max Connected เชื่อมต่อข้อมูลรถและการขับขี่ผ่านสมาร์ทโฟน เหนือกว่ากับ เอ บี เอส Dual Channel วี วี เอ สี่ วาล์วเรียกมาติดมือ มั่นใจกว่าด้วย Traction Control เหนือระดับกับชีวิตสุด Max New Yamaha N-Max Connected Are you Max?
ที่ถนนนิกรบำรุงหน้าวัดมหาธาตุพระอารามหลวงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นายนิเวศหานสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในมิติวัฒนธรรมปั่นน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันและมอบวัสดุอุปกรณ์การติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นแก่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ป้องกันจังหวัดจ่าจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าตามที่กระทรวงวัฒนธรรมได้มีมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยการจัดโครงการปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันโดยใช้พลังบวรมอบสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดประสานเครือข่ายศาสนาและวัฒนธรรมหน่วยงานภาครัฐเอกชนหรือภาคประชาสังคมในการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ดังนั้นทางคณะสงฆ์จังหวัดเพชรบูรณ์โดยพระศรีพัชรดมเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับพุทธศาสนิกชนและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกันมอบอาหารน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคและวัสดุอุปกรณ์การติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้แก่นายแพทย์ชัยวัฒน์ทองไหมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์นายแพทย์นิติเหตานุรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เพื่อสนับสนุนและให้กำลังใจแก่คณะแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งถือเป็นการใช้พลังบวรบ้านวัดราชการนำมิติทางด้านวัฒนธรรมอันดีงามของคนไทยปั่นน้ำใจให้แก่กันไม่ทิ้งกันในยามลำบากหรือประสบภัยตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงวัฒนธรรมนอกจากนี้โครงการปั่นน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันได้เปิดสายด่วนวัฒนธรรม หนึ่งเจ็ดหกห้า เพื่อสนับสนุนการทำงานของภาครัฐในการรับเรื่องร้องเรียนและช่วยประสานงานหรือส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า อีกช่องทางหนึ่งด้วย ที่ศาลาการเปรียญวัดพดุงราชหมู่ที่หนึ่งตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นายนาวินสังคมาศในอำเภอวังโป่งเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประเพณีบุญสัมหะหรือบุญชำระสู้ภัยโควิด สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดเพชรบูรณ์ในมิติวัฒนธรรมปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันโดยในภาคเช้านิมนต์พระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์บุญสัมหะและถวายภัตตาหารเช้าต่อจากนั้นเป็นกิจกรรมมอบเงินบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลวังโป่งส่งต่อกำลังใจไปยังบุคลากรทางการแพทย์และผู้ได้รับความเดือดร้อนจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบไปด้วยพระอธิการชัยวัฒน์สิริจันโทเจ้าอาวาสวัดพดุงราชนางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์และคณะนางสาวฉัตรนภาเมืองแป้นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดงพร้อมพนักงานนายสมเกียรติแสงสีดาสาธารณสุขอำเภอวังโป่งนายแพทย์สุรศักดิ์จันเกตผู้อำนวยการโรงพยาบาลวังโป่งสภาวัฒนธรรมอำเภอวังโป่งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีผู้บริหารสถานศึกษาหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้มีจิตศรัทธารวมถึงบริษัทอัครารีซอร์เสจจำกัดมหาชนสำหรับวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ส่งมอบให้กับโรงพยาบาลวังโป่งประกอบไปด้วยชุด พี พี อี ผ้าปิดจมูกอ่างล้างมือถุงมือที่นอนเจลล้างมือและเงินบริจาคจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนอกจากนี้ทางบริษัทอัครารีซอร์เสจจำกัดมหาชนได้ร่วมสมทบทุนในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามให้กับโรงพยาบาลวังโป่งจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทและบริษัทได้มอบเงินอีกจำนวน หนึ่งหมื่น บาทให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดงเพื่อใช้สำหรับการดูแลและป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่อีกด้วย นายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายนาวินสังคมาศในอำเภอวังโป่งหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนอสมลงพื้นที่หมู่ที่หกบ้านวังหินซองเหนือหมู่ที่เจ็ดบ้านวังหินซองใต้หมู่ที่สิบเจ็ดบ้านวังหินทองตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมมอบถุงยังชีพจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ ชุดช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนหลังจากที่จังหวัดเพชรบูรณ์ประกาศให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดงดเดินทางเข้าออกโดยไม่มีเหตุจำเป็นเพื่อลดการเดินทางที่อาจจะเสี่ยงต่อการติดโรคเนื่องจากการเนื่องจากพบการติดเชื้อของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่นายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าการมอบถุงยังชีพในครั้งนี้เป็นการมาเยี่ยมให้กำลังใจช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยมีการตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สาม ราย ที่เชื่อมโยงจากคลัสเตอร์คลองเตย กลับมาเยี่ยมผู้ปกครองที่บ้าน เพื่อให้มีมาตรการควบคุมจังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดให้หมู่บ้านดังกล่าวเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด งดเดินทางเข้าออกโดยไม่มีเหตุจำเป็น และทางอำเภอวังโป่งได้จัดเจ้าหน้าที่ค้นหาเชิงรุกทำการสวอปตรวจเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่า สี่ร้อย ราย ซึ่งไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มแต่อย่างใด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวต่อว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ปัจจุบันกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเสี่ยงมีการลงทะเบียนรับวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้ว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยทุกอำเภอมีการเตรียมความพร้อมในการฉีดวัคซีน อย่างตัวเองเป็นบุคลากรด่านหน้าที่ต้องลงในพื้นที่เสี่ยงต่างๆ ก็ได้รับวัคซีนชิโนแวคครบ สอง เข็ม ปัจจุบันยังไม่พบผลข้างเคียงใดๆ จึงอยากเชิญชวนให้ประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์มาฉีดวัคซีนกันเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้จังหวัดเพชรบูรณ์
ภาพรวมเนี่ยของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับ ณเวลานี้เนี่ยนะครับ สำหรับผู้สูงอายุนะครับ นะอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปแล้วก็เจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยงเนี่ยของในภาพรวมของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเรามีการลงทะเบียนแล้วนะถึงร้อยละเก้าสิบเจ็ดนะครับของกลุ่มบุคคลที่อยู่ในพื้นที่สำหรับกลุ่มเป้าหมายนะครับ ผมเองเนี่ยนะครับในฐานะที่ว่าเป็นบุคคลที่จะต้องลงไปในพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะก็เป็นกลุ่มบุคลากรด่านหน้านะครับที่มีการฉีดครบแล้วสองเข็ม นะครับ คือที่ฉีดก็คือวัคซีนซีโนแวค สำหรับตัวผมเองนะครับไม่มีนะเข็มแรกก็ ไม่มีอะไรนะครับเข็มสองก็เพิ่งจะฉีดไปนะครับนะถึงวันนี้ก็ยังไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนว่าเราต้องร่วมกันฉีดวัคซีนนะครับ คือเราจะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ จังหวัดเราบ้านเราก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติ
ที่ห้องประชุมมหาธาตุชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายนิเวศ หาญสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะเลขานุการอนุกรรมการพร้อมด้วยอนุกรรมการหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมประชุมในการประชุมครั้งนี้เพื่อแจ้งปฏิทินการขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งพิจารณากรอบการประเมินชุมชนองค์กรและอำเภอคุณธรรม ซึ่งหลักเกณฑ์การประเมินประกอบด้วย หนึ่ง ประเมินชุมชนองค์กรและอำเภอคุณธรรมตามเกณฑ์การประเมิน เก้า ขั้นตอน สาม ระดับคือ ระดับส่งเสริมคุณธรรม ระดับคุณธรรม และระดับคุณธรรมต้นแบบ ด้วยการนำมิติทางวัฒนธรรมมาสร้างความเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา บูรณาการทำงานกับทุกภาคส่วนทุกพื้นที่ด้วยกลไกพลังบวรและประชารัฐสร้างอัตลักษณ์ที่มีความโดดเด่นสามประการได้แก่หนึ่งคนในชุมชนหรือองค์กรปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนาที่ตนนับถือ สอง คนในชุมชนหรือองค์กรน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตและ สาม คนในชุมชนหรือองค์กรทำรงรักษาไว้ซึ่งวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงามโดยชุมชนองค์กรอำเภอและจังหวัดจะเป็นคุณธรรมต้นแบบได้นั้นจะต้องผ่านในเกณฑ์ทุกระดับ สอง คัดเลือกชุมชนองค์กรและอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นเพื่อประกาศยกย่องรับโล่รางวัลจากนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางนี้ที่ประชุมมอบให้กับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นฝ่ายเลขานุการคณะอนุกรรมการคุณธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ดำเนินการแจ้งแนวทางโดยประเมินผลการพัฒนาตนเองให้ชุมชน สองร้อยแปดสิบสอง ชุมชนองค์กร สามร้อยสี่สิบสอง แห่งและอำเภอ สิบเอ็ด อำเภอที่เข้าร่วมกิจกรรมภายใต้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติทราบกำหนดรวบรวมผลการประเมินตนเองให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรายงานผลการประเมินต่อคณะอนุกรรมการในการประชุมครั้งต่อไปวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ทางอนุกรรมการลงพื้นที่เยี่ยมชุมชนองค์กรและอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นเพื่อทราบผลงานในเชิงประ
โสมพลัสคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดโสมเกาหลีสกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้งอร่อยมากจึงดื่มทุกวันบำรุงสายตาด้วยวิตามินเอ บำรุงสมองด้วยวิตามิน บี สิบสอง สูง อ้าวพี่ๆน้องๆลองดูเป็นยังไง
อร่อย
อืม
ชัดแจ่ม และดีจริง
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัสอร่อยดีมีแรงสิบบาท ต้องโสมพลัส ดื่มโสมพลัสนอกจากจะแรงดีแล้ว ยังได้อะไรอีกบ้าง ไปดูกัน กับโสมพลัสยิ่งดื่มยิ่งได้ มารุ้นรวยก่อนใคร ง่ายๆ แค่ไลน์โสมพลัสแล้วส่งรหัสใต้ฝา นอกจากจะลุ้นรวยแล้ว ยังสะสม point ไว้แลกของรางวัลได้อีกด้วย รู้แบบนี้ต้องดื่มโสมพลัสทุกวันแล้ว เพราะโสมพลัสยิ่งดื่มยิ่งได้ สะสมง่ายๆ แลกได้ทุกคน
ได้เวลาเชื่อมต่อความ Max ใหม่ Yamaha N-Max Connected เชื่อมต่อข้อมูลรถและการขับขี่ผ่านสมาร์ทโฟน เหนือกว่ากับ เอ บี เอส Dual Channel วี วี เอ สี่ วาล์วเรียกมาติดมือ มั่นใจกว่าด้วย Traction Control เหนือระดับกับชีวิตสุด Max New Yamaha N-Max Connected Are You Max?